มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สั่งปิดภูทับเบิกแล้วค่ะ จากที่มีการตรวจพบผู้ติดโควิดในพื้นที่หมู่ที่ สิบสี่ บ้านทับเบิก ตำบลวังบาน อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ จนทำให้เกิดคลัสเตอร์ใหญ่ที่มีผู้ติดจำนวนมากในพื้นที่ จากการสุ่มตรวจชุด เอ ที เค จำนวน หกร้อยเจ็ด รายนะคะ พบผู้ติด หนึ่งร้อยหกสิบห้า ราย จึงได้ส่งตรวจด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ ของผู้พบนะคะ เบื้องต้นนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ราย เจอ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด รายค่ะ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ จึงได้ร่วมกันกับศูนย์ควบคุมโรคที่ เก้า จังหวัดพิษณุโลก ลงพื้นที่ตรวจหาเชิงรุกให้กับประชาชนในพื้นที่หมู่ที่ สิบสี่ และหมู่ที่ สิบหก บ้านทับเบิกค่ะ ซึ่งมีอยู่ สามพันห้าสิบหก รายในระหว่างวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ตุลาคม ณ ลานกลางหมู่บ้าน หมู่ที่ สิบสี่ บ้านทับเบิก โดยมีประชาชนมารอรับการตรวจกันอย่างพร้อมเพรียงค่ะ สามารถทำการตรวจหาเชื้อไปแล้ว สองพันสามร้อยสิบสาม ราย และพบผู้ติดยืนยันจากผลการตรวจด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะ ร่วมกันกับก่อนหน้านี้ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ราย ทำให้ขณะนี้พบผู้ติดแล้ว สามร้อยสาม รายค่ะ และคงเหลือที่จะต้องตรวจอีก เจ็ดร้อยสี่สิบสาม ราย และผู้ที่ไม่อยู่ในพื้นที่ ซึ่งทางสาธารณสุขนะคะ ในพื้นที่จะติดตามไปตรวจให้ครบทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งทางจังหวัดเพชรบูรณ์ได้วางมาตรการเพื่อป้องกันแล้วก็เตรียมจะดำเนินการ ให้ประชาชนในพื้นที่ภูทับเบิกทั้งหมด ให้ฉีดวัคซีนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับพื้นที่ภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ได้สั่งปิดหมู่บ้านหมู่ที่ สิบสี่ และหมู่ที่ สิบหก ตำบลวังบาน อำเภอหล่มเก่า ให้เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด ห้ามบุคคลเข้าออก ตั้งแต่ สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม หกสี่ ค่ะ และให้ผู้ประกอบการโรงแรมรีสอร์ทในพื้นที่งดให้บริการนักท่องเที่ยวค่ะ โดยภาครัฐจะเข้าสนับสนุนถุงยางชีพช่วยเหลือประชาชนในเบื้องต้น สำหรับทางภาคการท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบูรณ์ยังไม่ส่งผลกระทบนะคะ นักท่องเที่ยวยังคงสามารถเดินทางเข้ามาได้ แต่ว่าต้องปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข และจังหวัดเพชรบูรณ์อย่างเคร่งครัดเพื่อป้องกันค่ะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ